เขาเป็นหมอนะครับแต่เขาแปลกๆหน่อย
กรีดดังมากกรีด
ดัง ดัง
สวัสดีค่ะ คิมมี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่กองถ่ายซีรีส์เรื่องเจ้าหญิง สองพันยี่สิบสอง ค่ะ หรือว่า My Sassy Princess ค่ะ ตอนนี้ก็พาทุกคนมาที่โรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากเห็นว่าแผลคิมมี่ตรงนี้ใหญ่มาก แล้วก็มีพี่ลีที่เป็นหมออยู่ข้างในนะคะ วันนี้ทุกคนอยู่ที่นี่หมดเลย ทั้งพี่ปีโป้ เอ่อเชอแตมในเพื่อนหนูใช่ไหมคะ แล้วก็จริงๆคุณพ่อก็มาเมื่อเช้าค่ะ คุณจอมพลพี่ดอม แต่ว่าตอนนี้พี่ดอมได้หายไปแล้วกลับบ้านไปแล้ว ค่ะงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูบรรยากาศข้างในกันเดี๋ยวค่ะว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างนะคะ ว่าไอ้เลือดตรงเนี้ยที่หนูได้มาได้มาจากอะไร ไปดูค่ะ
ให้ตื่นมาเพื่อเจอเจ้าชายหัวใจงดงามฉันรู้ว่าฉันมันเป็นใครฉันรู้ว่าฉันมันคือใครไม่ได้หวังสักจนไกล ผู้หญิงที่แสนธรรมดา
ใช่ครับวันนี้ถ่ายซีนคุณหมอครับเป็นโลหลักของหมอเอ้ยไม่ใช่โลหลักโลหลักก็บ้านด้วยแล้วก็โรงพยาบาลด้วยใช่ครับโลหลักพูดอะไรวะเนี่ยวันนี้นะครับคุณหมอก็มาเข้าซีน รักษาคนไข้ครับผม ดูเป็นหมอได้อยู่ไหม
หมอพร้อมวันแรกที่เราได้เห็น
หมอพร้อมเป็นหมอพร้อม วันแรกและวันเดียว
ใช่
แต่ของไอฟิว
เขาเป็นหมอนะครับแต่เขาแปลกๆ
กับสิ่งที่ฉันได้พบได้เห็นมันบอก ต้องทำจิตใจให้ชิน
เป็นซีนที่ แสงเหนือค่ะออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไป take care เพื่อนแหละ แสบมากโดนตะปูทิ่มแขนเลยน่าจะแขน
ได้ครับพี่
รักที่เป็นฟักทอง ไม่มีเจ้าชายสักองค์ที่ลงมาจูบให้ตื่นมาเพื่อเจอเจ้าชายหัวใจงดงาม
ชิลครับของโบไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะว่าพาน้องมาโรงพยาบาลแล้วก็เดี๋ยวจะมี ฟาดฟันกันด้วยคำพูดกับหมอไข่
ฝีปากเราจะสู้เขาได้ไหม
อ๋อสู้ได้อยู่แล้วเขาเป็นหมอไง เราเป็นปากแซบ
แต่นี่แซ่บกว่าเพราะว่าวันนี้กินไปกี่รอบนะ
กรีดไปหลายรอบมาค่ะตอนนี้คือเสียงหนูเฟดแล้วนะคะ ถ้าหนูพูดแล้วเสียงหายไปไม่ต้องตกใจนะเมื่อกี้กรีดดังมาก กรีด
เห็นดัง ดัง ดัง ไม่ได้ยินเลย
จริงเหรอ
อีกรอบหนึ่งได้ปะ
หนึ่งสองสาม
นินทาพี่เหรอ เอากำ
บอกว่ายังไงนะคิมมี่บอกว่า
เออ เห็นอยากเข้ากล้องทำไมไม่เดินเข้าไปเลยอินเดียสิงประตูมาแล้ว
ไม่ไม่ได้อยากเข้ากล้องแต่แค่อยากฟังเขาสัมภาษณ์ ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับผม My Sassy Princess ครับ เจ้าหญิง สองพันยี่สิบสอง กับตอน Sleeping Beauty ครับผม บอกเลยว่านักแสดงทุกคนครับ เต็มที่กับงานนี้มาก ๆ คือแบบอยากให้คนดูได้เห็นมาก มีทั้งเซิร์ฟสเก็ตด้วย แล้วก็มีซีนแบบ dramatic ก็มี แล้วก็มีซีนปาร์ตี้ด้วยครับผม บอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฉันรู้ว่าฉันมันเป็นใคร ฉันรู้ว่าฉันมันคือใคร ไม่ได้หวังสักจนไกลปวดท้องก็ทนไป ได้ใช้ชีวิตอันเป็นจริง เป็นแค่ผู้หญิงที่แสนธรรมดา ไม่หนีไปกว่าใคร ฉันรู้ว่าฉันมันเป็นใคร ฉันรู้ว่าฉันมันคือใคร อยู่อย่างนี้ก็สบายสุขทุกข์ไม่เป็นไร ได้พบความรักกันลวงๆก็แค่เก็บมันจับโยนไว้ใต้เตียงหลับตา เพื่อตื่นมา เริ่มตอนใหม่